สวัสดีค่ะ หลังจากที่ช้างนะคะ ตกมันวิ่งเข้าไปในกองทัพของข้าศึกแล้วนะคะ ต่อมาเราจะถึงขั้นตอนของการทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาราชาในตอนที่8นะคะ รวมไปถึง จุดจบนะคะ หรือตอนจบในตอนที่9นะคะ เรามาดูตอนที่8และ9กันค่ะ สำหรับยุทธหัตถีนะคะ ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาราชาเนาะหลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ พระมหาราชาขออภัยลูกพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสนะคะ ได้ขับช้างเข้าไปหาพระมหาราชาที่ต้นอะไรนะจำได้ไหมเด็กๆ ต้นข่อยนะคะ หาที่ต้นข่อยเนาะเข้าไปถึงแล้วเนี่ยมองเห็นนะคะนฤบาลบพิตรเฝ้าภูนา ยกแห่ผายสีหนาฏกถาท่านพร้อง เสร็จแล้วพอเห็นและไกลๆและรู้แล้วว่าเป็นพระมหาราชานะคะ พระนเรศวรก็ใช้คำพูดที่ไพเราะสุภาพเนาะตรงนี้สุภาษิตคือคำพูดที่ดีนะคะ ไม่ได้แบบมาบอกว่าแบบ อะไรนะ ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบคุยสุภาษิตกันเนาะเหมือนสุภาสุแปลว่าดีนะคะคำที่ดีละกันนะพูดดีไม่ได้พูดหยาบเลยนะคะเสด็จบ่มีข้อข้องขุ่นแค้นคำไขนะคะก็บอกว่าพูดด้วยคำไพเราะไม่ได้มีน้ำเสียงที่แบบเป็นการแค้นหรือขุ่นเคืองอะไรเลยนะคะ อาไทยภูทะเรศล่าแหล่งตะเลงโลกรือ นะคะก็พูดถึง ภูทะเรศเนาะก็คือพระมหาอุปราชานะคะบอกว่าผู้ที่แบบมีชื่อเสียงในพม่าเนาะตะเลงพม่านะคะคือเป็นการชื่นชมแหละเผยพยศยินเยงย่านแก้วสิบทิศทั่วลือละเวงวันเดชท่านนาแล้วก็ชื่นชมว่าพระองค์ผู้ที่แบบสิบทิศก็มีแต่คนเก่งฤทธิ์ของพระองค์นะคะพระองค์เก่งกล้ามากใครได้ยินชื่อก็ต้องทำไมลูกเผือดกล้าแกลมหนีคืออยากจะหนีแล้ว พระพี่พระผู้ผ่านพบอุตดมเอ่ย บอกว่าเรียก พระมหาบุราชาว่าพี่เนาะอย่างที่ครูเคยบอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเคยเจอกันแล้วเนาะตอนเด็กๆนะคะสมัยที่พระนเรศวรเป็นเฉลยอยู่ที่นู่นเนาะอยู่ที่พม่านะคะเพราะนั้นก็เคยเจอเคยเล่นกันแล้วแหละก็เลยเรียกว่าพระพี่เนาะพระพี่ ไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ทำไมพี่ไปยืนอยู่ที่ต้นไม้นั่นเล่านั่นก็คือต้นข่อยที่เลยบอกไปเชิญราชร่วมคชยุทธเผยอเกียรติไว้แทชวนทำอะไรลูกคชยุทธ รบเนาะรบด้วยอะไรคดช้างใช่ไหมรบกันด้วยช้างนะคะเพื่อให้มีเกียรติสืบกว่าสองเราไส้สุดสิ้นหรือมีนอกจากเราสองคนก็ไม่มีใครที่จะกล้าทำแบบนี้อีกแล้วแหละนะคะก็คือเป็นการเชิญชวนให้มาทำยุทธหัตถีละตรงนี้นะคะเริ่มต้นตรงนี้เลย หลังจากนั้นค่ะหัสดีรณเรศอ้างอวสานนี้นาเขาบอกว่าการที่ทำศึกเนี่ยยิ่งใหญ่ครั้งนี้มันคงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละนอกจากเราสองคนคงไม่มีใครทำแล้วล่ะนับอนาคตการห่อนพ้องขัตติยายุทธบรรหารคดคู่กันแห่มา มาทำยุทธหัตถีคู่กันคงแต่เผื่อพี่น้องตราบฟ้าดินกระใสไม่ว่าผลจะเป็นยังไงมันก็เหลือแต่เราสองคนพี่น้องนี่แหละที่จะแบบสร้างประวัติศาสตร์นี้ไว้นะคะไว้เป็นมหรสพสองสุขสารสำหรับราชสำราญเริ่มรั้ง ทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นมหรสพเนาะเขาบอกว่าการทำยุทธหัตถีลูกมันเหมือนเป็นการแสดงเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งแต่เป็นการละเล่นที่แบบ ถือว่ามีเกียรติมากๆเป็นการละเล่นของกษัตริย์นะคะที่ทำแล้วเนี่ยมันจะ สร้างเกียรติประวัติเนาะให้กับคนที่กล้าทำยุทธหัตถีเนาะโดยเฉพาะกษัตริย์นะคะเขาก็บอกว่ามาสร้างเป็นมหรสพให้กับเทวดาได้ชมกันเถอะมันยิ่งใหญ่มากนะคะอ่ะดูต่อเลยลูก ปวงไทยเทเวศทั้งพรหมานเชิญประชุมในสถานที่นี้แล้วก็กล่าวเชิญเทวดาเนาะมีความเชื่ออีกแล้วนะคะชมชื่นคดรำบานตูต่อกันแห่ใครเชี่ยวใครชาญชี้ชเยศอ้างอวยเฉลิมแล้วก็บอกว่าใครที่เชี่ยวชาญกว่าเนี่ยก็ขอให้เทวดาเป็นผู้ชี้ให้ผู้นั้นเป็นฝ่ายชนะละกันเนาะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วบอกว่าผู้รับชมเนี่ยคือเทวดานะวางเรื่องคุณเกียรติก้องกลางรงยืนพยศอยู่คงคู่ล่าสองสงครามกษัตริย์ทรงพบแผ่นสองรือสองราชรอนริดร้าเรื่องรู้สรเสริญเขาบอกว่าการทำแบบนี้ทำให้ ชื่อเสียงกิตติยศของทั้งเราทั้งสองพระองค์เนี่ยนะคะทั้งสองแผ่นดินเนี่ยร่วงรู้ใครรู้ก็จะต้องสรรเสริญแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการโน้มน้าวเนาะหรือการใช้วาทศิลป์นะในการพูดของพระนเรศวรนะคะที่เชิญชวนฝั่งนู้นนะคะก็คือพระมหาวราชามารบโดยการทำยุทธหัตถีทำไมถึงต้องมีการทำยุทธหัตถี เพราะว่าพระองค์รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าการสู้กันโดยที่ ไม่มีกองทัพเท่ากันนะคะฝ่ายเราเสียเปรียบแน่ๆแต่ถ้าสู้แบบตัวต่อตัวเนาะถ้ากษัตริย์ยอมสู้นะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าไม่ชนะเราก็ยังมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์นั้นใช้ทักษะนะคะในการใช้วาทศิลป์ในการเชิญชวนเนาะฝั่งนู้นแล้วก็ใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะมาต่อค่ะดำเนินพจนภาคร้องพรรณนาองค์อัครอุปราชาท่านแจ้งที่พูดมาทั้งหมดพระมหาวราชาได้ฟังก็เกิดขัตติยมานะขึ้นนะคะก็เกิดความรู้สึกที่แบบฮึกเหิมขึ้นมาอยากจะต่อสู้ขับคดเข้ายุดแย้งด่วนด้วยโดยทวินและพระองค์ก็ขับช้างเข้ามาหาเพื่อที่จะเตรียมต่อสู้กันนะคะเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า หัสดินปิ่นทเรศไทยโททรงคือสมิทที่มาตรงเนาะหรือช้างเอราวัณที่นักเรียนเคยเรียนอะที่เป็นช้างทรงของพระอินทร์นะคะในสมัยม.3 ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าก็ลักษณะแบบประมาณนั้นเนาะคือตรงนี้ใช้อุปลักษณ์นะคะ หนึ่งคือคีริเมฆมงนะคะคนอาจมารเอ่ยนะคะก็เป็นพาหนะของพญามารเนาะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือฝั่งของมหาราชาเนี่ยก็มีช้างที่เหมือนเป็นพาหนะของพญามารคือทั้งสองพระองค์เนี่ยเหมือนเป็นการต่อสู้กันแบบว่า เขาเรียกอะไรมีตามความเชื่อเนาะเสียนสายหงายงาคว้างไขว่เคว้งแทงโถม ขออภัยลูกสิ่งนี้ทั้งสองฝั่งเนาะก็ต่างพร้อมที่จะสู้รบนะคะโดยที่ช้างของทั้งสองฝั่งนั้นเริ่มและเตรียมตัวแล้วนะคะมีการสะบัดงาไปสะบัดงามาเนาะโอเคทีนี้นะคะดูดีๆนะมีการต่อสู้เหมือนกับช้างของพระอินทร์กับช้างของพญามารนะคะก็คือฝั่งของพระมหาอุปราชานะต่อมาค่ะสองโจมสองโจมสองจู่จ้วงบำรูอันนี้เริ่มสู้แล้วนะคะสองขัตติยะสองขอชูเชิดดำเนาะทั้งสองพระองค์ก็ต่างแบบไม่ใช่สองพระองค์สองช้างก็ต่างที่จะต่อสู้กันกระลึงกระลอกดูไวว่องทั้งสองพระองค์ชัดเจนนะคะว่องไวควานขับคดแข่งค้ำเข่งเขี้ยวในสนามทั้งสองควานช้างของทั้งสองก็ขับช้างเร่งเข้าใส่กัน งามสองสุริยราชล้ำเลอพิษนาพ่อเขาบอกว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระมหาราชาหรือพระนเรศวรก็ต่างดูงดงาม พ่างเนาะพ่างแปลว่า เหมือนนะคะเหมือนอุปมาอีกแล้ว เหมือนเนาะ อุปมา เหมือนนะคะพัชรินภัยจิตศึกสร้างเหมือนการต่อสู้เนาะของพัชรินภัยจิตนะคะเหมือนเป็นศึกที่สร้างขึ้นศึกบนสวรรค์รือรามเริ่มรนฤทธิ์นะคะ รบราบแลรือแล้วก็เหมือนการต่อสู้ของพระรามกับทศกัณฐ์ด้วยทุกเทศทุกทิศอ้างอื่นไทยไปเทียมมันคือการต่อสู้ที่สง่างามประมาณนี้ขุนเสียมสามารถต้านขุนตะเลงนะคะฝั่งเราฝั่งสยามของเราก็สามารถที่จะต้านขุนตะเลงก็คือพระมหาราชาได้ขุนต่อขุนไปเยงหย่อนห้าวต่างคนต่างสู้เนาะขุนต่อขุนนะคะต่างคนต่างสู้คือพอๆกันยอหัดเทิบระบงระเบง อังกุดอังกุดคือง้าวไกวแฮงามเร่งงามโทเท้าท่านสู้ศึกสรรนะคะตรงนี้ก็คือบอกว่าทั้งสองพระองค์ก็ต่างใช้อาวุธนะคะ ทั้งสองต่างสู้กันได้ด้วยศึกของช้างคชยานขัตติเยศเบื้องออกถวันโถมปะทะไปทันเหยียบยั้งสารทรงราชรามันลงล่างแลนานะคะช้างของพระมหาราชาเนาะก็ไปอยู่ข้างล่างก่อนนะคะจริงๆอยู่บนหรืออยู่ล่างอันไหนได้เปรียบเนาะถ้าเกิดว่า ช้างตัวไหนอยู่ล่างแสดงว่ายังไงรอดูนะคะ เสยสายท้ายทันทั้งคู่ค้ำคางเขินใครอยู่ล่างจะสามารถที่จะงัดขึ้นได้นะคะแล้วก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย หงายลงไปได้หรือเสียหลักได้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้สู้กันด้วย ด้วยมนุษย์นะคะที่มี2มือ2เท้าเนาะแต่ว่าเราเป็นอันนั้นเราสู้กันด้วยช้างนะคะสัตว์สี่เท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ล่างก็จะมีโอกาสงัดอีกฝ่ายหนึ่งให้เสียหลักได้แล้วก็จะมีการสามารถที่จะ ฟันอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ช้างพระมหาราชาได้เปรียบก่อนนะคะดำเนินหนุนถนัดได้เชิงชิดหนอนเรนทรทิศตกดาวเสด็จแสดงวราฤทธิ์รำร่อนขอแห่ฟอนฟาดแสงของง้าวอยู่เพียงจักผันเนาะแล้วก็นะคะ เราก็สามารถที่จะลงมาอยู่ข้างใต้ได้สลับกันนะคะเสร็จแล้วค่ะก็เหมือนฟาดพระแสงของง้าวค่ะใส่พระมหาราชาเนาะตรงนี้เหมือนจักผันก็คือแบบฟันอย่างแรงฟันอย่างเร็วประมาณนี้เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามินเบี่ยงพระมาลาผินนะคะมาลาผินคือหมวกเนาะเบี่ยงหมวกหลบนะคะห่อนพ้องยังไม่โดนสตราวุธอรินรือถูกองค์เอ่ยเพราะพระหัตถ์หักป้องปัดด้วยขอทรงและพระองค์ก็ใช้ ขอใช้อาวุธนะคะปัดป้องได้สำเร็จนะคะก็คือไม่โดนเนาะไม่โดน บัตรมงคลผ้าไทยทวารัตแว้งเหวี่ยงเบี่ยงเสียนสะบัดตกใต้เสร็จแล้วเราค่ะก็เป็นฝ่ายที่ตกไปอยู่ข้างล่างแทนอุกคลุกพุกเงยงัดคอคดเสิร์กแห่ ก็สลับกันลุกสลับกันรับไปเบนบ่ายแงนแงนแงนให้ท่วงท้อทีถอยนะคะแล้วก็หลบกันไปหลบกันมา พลอยพล้ำเพลียกผ้าท่านในรน ปัดราดฟ้าแสงพลพ่ายฟ้อนพระเดชพระแสดงดลเผด็จคู่เข็นแห่พระถนัดพระอังสาค่อนขาดด้าวโดยขวานแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จในตอนนี้นะคะก็คือฟาดฟันจนพระมหาราชาเนี่ยนะคะ ขาดสะพายแล่นเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นภาพสุดท้ายนะคะในตอนนี้อุรารานร้าวแยกยนสยบเอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิ้น เหนือคอคดซอนซบสังเวชวายชีวาสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์นะคะตรงนี้ก็บอกว่ามันเป็นภาพที่แสดงถึงความสะเทือนใจที่สุดเนาะก็คือตายนะคะอยู่บนคอช้างเลยนะแล้วพระองค์ก็สู่ฟ้าเสวยสวรรค์เห็นไหมตรงนี้นะคะก็แสดงถึงการให้เกียรตินะคะว่าสามารถที่จะชนะได้แหละทำให้พระองค์นั้นตายได้แหละแต่ว่าพระองค์นั้นก็ไปสู่สวรรค์นะคะก็คือให้เกียรติพระมหาอุปราชาเพราะมันเป็นการต่อสู้ที่ใช้ความกล้าหาญพอสมควรเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ฝั่งของไทยเราค่ะสมเด็จตอนที่9แล้วเนาะสมเด็จพระวรรณรัตน์สดุดีสมเด็จพระนเรศวรและขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่เหล่าทหารนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะมีการประหารเนาะหรือลงโทษทหารที่ไม่ได้ติดตามไปจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันก็เป็นเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมของประเพณีไทยของเราเนาะขนบของไทยว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ทหารไม่ได้ติดตามพระมหากษัตริย์ไปออกรบด้วยเนี่ยนะคะฝั่งนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องโดนประหารชีวิตด้วยเหตุผลว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นข้าศึกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทหารทุกคนจะต้องทำงานอย่าง หนักแน่นต้องติดตามพระมหากษัตริย์สู้รบตลอดเวลาแต่อันนี้ค่ะมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะก็คือช้างตกมันแล้วก็วิ่งไปเองเนาะแต่โดยธรรมเนียมแล้วก็จะต้องมีการประหารชีวิตหรือลงโทษคนที่ ไม่ได้ติดตามพระองค์ไปนะคะทีนี้ค่ะ ฝั่งของ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะก็ได้ขอนะคะได้ขออภัยโทษให้โดยการใช้วาทศิลป์เช่นกันเนาะชื่นชมพระนเรศวรว่าพระองค์น่ะเป็นผู้ที่สามารถเผด็จมารได้นะคะนี่ไงเนาะตรงนี้เนาะสามารถเผด็จมารได้มีพระยศเกียรติก้องไปทั่วทุกที่เลย ผิว่าหลายพยุหยุทธยยุทธราโรมรอนชนะอมิตรมวลมอนมั่วมาล้างพระเดชบดาลขจรเจริญฤทธิ์พระนาไปทั่วทเวศออกอ้างเอิกฟ้าดินไหวบอกว่าโหชื่อเสียงของพระองค์เนี่ยนะคะทุกคนย่อมรู้จักเป็นอย่างดีจากการทำยุทธหัตถีครั้งนี้เลยบอกพระองค์ว่าอย่าไทยโทมนัสน้อยหริยาเพื่อพระราชกฤษดาแต่กี้ ทุกทวยเทพคณาชุมช่วยพระเอ่ยพระแสดงพระเดโชชี้ชเยศไว้ในสนามแล้วก็ให้เหตุผลนะคะ ประกอบไปด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทำไมพระองค์ถึงต้องสู้รบกันเองเพียงแค่สองพระองค์เนาะก็เพราะว่า เทวดาต้องการให้พระองค์นี่ไงตรงนี้สำคัญมากเทวดาต้องการให้พระองค์ได้แสดงฤทธิเดชนะคะแล้วก็ให้เกิดชื่อเสียงกับพระองค์เหมือนในครั้งนี้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้นะคะพระนเรศวรนั้นยอมอภัยโทษให้นะคะแล้วก็ ให้ทหารเหล่านั้นไปตีเมืองต่างๆแทนเนาะเป็นการลงโทษเป็นบทลงโทษแทนการประหารชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็จะจบไว้ที่9ตอนนะคะในเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะคะซึ่งก็ให้นักเรียนเนาะไปดูตามนะคะในหนังสือไปด้วยนะคะแล้วก็ดูเรื่องราวคร่าวๆนักเรียนพอจะทราบแล้วแหละก็ลองดูที่ครูวงไว้ที่ครูเขียนคำแปลไว้เนาะอาจจะได้เจอในข้อสอบบ้างยังไงก็ฝากทบทวนได้ด้วยนะลูกนะ9ตอนด้วยกันนะคะไว้เจอกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ